ท่ามกลางวิกฤตการเมืองเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่โหมกระหน่ำประเทศไทยอยู่ในขณะนี้มีประชาชนหลายกลุ่มคุณออกมาชุมนุมเรียกร้องและกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยลาออกจากนายกรัฐมนตรีด้วยข้อหาความล้มเหลวในการแก้ไขวิกฤตทุกด้านแต่มีปัญญาชนบางส่วนชี้ทางสว่างให้รัฐบาลเนี่ยเลือกเดินนายแพทย์บุญวนาสินเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้การเมืองเลวร้ายเป็นวงจรอุบาทของการแย่งอำนาจพลเอกประยุทธ์เป็นคนดีจริงแต่คุมลูกน้องไม่อยู่คิดแบบทหารเนี่ยใครไม่ทำเขาก็โกรธพูดถึงนักการเมืองก็เป็นเรื่องของศรัทธาพอคนหมดศรัทธาเนี่ยอะไรก็เอาไม่อยู่และเตือนให้ระวังเรื่องของรัฐล้มเหลวอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาเสนอแนวทางแก้ไขวิกฤตต่างๆก็ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีนะฮะเขาบอกว่าให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคณะกรรมการระบาดวิทยาแห่งชาติเป็นคณะกรรมการอิสระต่างจากคณะกรรมการต่างๆที่นายกเป็นประธานนายแพทย์ประเวศเห็นว่าคณะกรรมการต่างๆที่มีนายกเป็นประธานเนี่ยล้มเหลวทั้งหมดเลยส่วนคณะกรรมการอิสระเนี่ยที่มีการเสนอปัญญาสูงสุดเนี่ยมีความคล่องตัวสูงสุดรัฐบาลได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดในการปฏิบัติและเกิดความสำเร็จสูงสุดคณะกรรมการระบาดวิทยาเนี่ยจะมีนักเศรษฐศาสตร์จะมีนักระบาดวิทยาที่เก่งที่สุดก็บอกเป็นข้อเสนอที่มุ่งเสริมสร้างปัญญาบารมีให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะแม้จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ขาดปัญญาบารมีไม่สามารถแก้วิกฤตของชาติได้ผู้นำที่มาจากทหารเนี่ยมักจะยึดระบบอุปถัมภ์ผู้นำที่มาจากทหารเนี่ยชอบให้มีคนห้อมล้อมและภักดีต่อเพื่อนองค์กรอิสระบางองค์กรในปัจจุบันขาดความน่าเชื่อถือเนื่องจากมีที่มาจากระบบพวกพ้องเนี่ยแหละคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ขณะนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยบริหารกันอย่างไรรู้แต่ว่านายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินรวบอำนาจรัฐมนตรีตามกฎหมาย30ฉบับเช่นอำนาจในการอนุมัติสั่งการบังคับบัญชาป้องกันปราบปรามระงับยับยั้งมาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการสบคเองอันนี้เป็นบทความของนายแพทย์บุญวนาสินแล้วก็ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีก็อ่านและถูกใจก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังก็มองจริงๆก็คือล้มเหลวทุกๆอย่างตรงนี้ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับลาออกได้ลาออกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ต้องเห็นแก่ประชาชนนะเดือดร้อนร้องไห้ทุกคนเห็นน้ำตาประชาชนบ้างไหมบางคนเนี่ยเขาคิดไม่ออกหาวิธีไม่ออกที่จะดำเนินชีวิตยังไงละก็อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นใจหน่อยจะบริหารอย่างเงี้ยต่อไปมันไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยแหละเรียนด้วยความเคารพขอบคุณนะครับ